จังหวัดนราธิวาส โดยนายสิทธิชัย ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัด มีนโยบายด้านการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์เพื่อการพัฒนาด้านอาชีพ จังหวัดนราธิวาสได้แต่งตั้งคณะติดตามประเมินผลเพื่อรับรองมาตรฐานฮาลาล ภายใต้แผนปฏิบัติการงบพัฒนาจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกอบด้วย ผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนราธิวาส สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส สำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาส สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนราธิวาส และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาส โดยดำเนินการจัดประชุมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนโครงการ แก่คณะติดตามประเมินผลฮาลาล ประชุมสรุปผลการติดตามประเมินผลการลงพื้นที่ครั้งที่หนึ่งเพื่อกลั่นกรองกลุ่มเป้าหมายในการให้มาตรฐานฮาลาล ประชุมสรุปผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP และวิสาหกิจชุมชนโดยเครือข่าย KBO กอ.นตผ.จังหวัดนราธิวาส ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในกิจกรรมพัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์เพื่อรับรองมาตรฐานฮาลาล การขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวมีการลงพื้นที่ ณ สถานประกอบการของผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP และวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจำนวน สามสิบสี่ กลุ่ม อำเภอเมืองนราธิวาส บริษัทยอดรังนกทองคำ เก้าเก้าเก้า จำกัด จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือรังนก ศูนย์วิสาหกิจชุมชนแปรรูปมะพร้าวบ้านทอนอามาน จำนวน หก ผลิตภัณฑ์ คือชุดข้าวยำ แชมพูสมุนไพรดอกอัญชัน แชมพูมะกรูด สบู่เปลือกมังคุดผสมน้ำผึ้ง น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ มะพร้าวคั่ว อำเภอเจาะไอร้อง กลุ่มมิงทุเรียนกวน จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือมังคุดกวน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคก จำนวน สอง ผลิตภัณฑ์ คือ ขนมปังพิซซ่าและโรตีกรอบ อำเภอตากใบ กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านโคกมะเฟือง จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือผลิตภัณฑ์ไข่เค็ม อำเภอยี่งอ น้ำปลาหวานนูซาน จำนวน สาม ผลิตภัณฑ์ คือ น้ำปลาหวานรสหวาน น้ำปลาหวานรสดั้งเดิม และน้ำปลาหวานรสเผ็ด อำเภอระแงะ กลุ่มแปรรูปผลผลิตด้านการเกษตร บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา ห้า จำนวน เจ็ด ผลิตภัณฑ์ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านร่อนพัฒนา จำนวน สาม ผลิตภัณฑ์ คือ ชาส้มแขก ส้มแขกกวน ส้มแขกสามรส กลุ่มน้ำมันนวดสมุนไพรสกัดเย็น จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือ น้ำมันนวดสมุนไพรสกัดเย็น อำเภอรือเสาะ กลุ่มปั้นสิบไส้ปลา จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือปั้นสิบไส้ปลา กลุ่มบีบีขนมไข่ จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือผลิตภัณฑ์ขนมไข่ อำเภอแว้ง กลุ่มชาเจ๊เหม จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือชาเจ๊เหม กลุ่มสตรีบ้านควนกาแม จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือน้ำพริกสมุนไพร อำเภอสุขิริน กลุ่มแม่บ้านไอติมุง จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือผลิตภัณฑ์กล้วยฉาบ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านลีลานนท์ จำนวน สาม ผลิตภัณฑ์ คือ เครื่องแกงผัดเผ็ด เครื่องแกงส้ม และเครื่องแกงกะทิ อำเภอสุไหงปาดี กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านจือแร จำนวน สอง ผลิตภัณฑ์ คือ ขนมมันเส้นและขนมบอระเพ็ด กลุ่มเบเกอรี่บ้านตือระ จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือ ขนมปังปอน การดำเนินงานโครงการดังกล่าว ในกิจกรรมพัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์ มีผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP และวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่ผ่านการรับรองมาตรฐานฮาลาล จำนวน สิบเจ็ด กลุ่ม รวม สามสิบหก ผลิตภัณฑ์ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ของเป้าหมายโครงการ